สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมาแนะนำ กล้องนะครับ กล้องฟิล์ม Minolta SRT Super นะครับ เป็นกล้องระบบ manual นะครับ กล้องตัวนี้เนี่ยเปิดตัวในปี 1973 นะครับ ตัวนี้ ใช้แบตเตอรี่เฉพาะ ในการวัดแสงเท่านั้น ถ้าไม่มีแบตเตอรี่ ก็สามารถถ่ายได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับเลนส์นะครับ MC Rokkor ของ Minolta 135 มิลลิเมตร F กว้างสุด 2.8 นะครับ แล้วคราวนี้นี่ เดี๋ยวตอนท้ายจะมีรูปตัวอย่างที่ถ่ายฟิล์มจากกล้องนี้ให้ดูนะครับ มาเริ่มเลยนะครับ จากด้านหน้า นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Self Timer วิธีการใช้งานก็คือขึ้นฟิล์ม กดแขนลง แล้วก็กดปุ่มนี้ รอ ประมาณ 10 วินาที นะครับ และตัวนี้คือ ปุ่มเช็คชัดลึก นะครับ ส่วนการถอดเลนส์ กดปุ่มตรงนี้ลง หมุน ทวนเข็มนาฬิกา ส่วนการใส่ก็ให้จุดแดง 2 จุดนี้ตรงกัน แล้วก็หมุน นะครับ เสร็จแล้ว ถ้าเป็นด้านบน อันนี้ก็คือ ตัวสำหรับก้านกอฟิล์มกลับ ถ้ายกขึ้น สุดก็จะเป็นตัวเปิดฝาหลังกล้อง ปุ่มนี้ก็คือที่เสียบแฟลชนะครับ แต่และนี่นะครับ เป็นตัวปรับ Shutter Speed มีตั้งแต่ Shutter B 1 วินาทีถึง 1/1000 วินาที นะครับ ถ้ายกขึ้นแล้วหมุนก็จะเป็นการตั้ง ASA นะครับ ว่า ได้เท่าไหร่ อันนี้คือขา ขึ้นฟิล์ม ปุ่มชัตเตอร์ ตัวเลข สำหรับว่า ถ่ายไปแล้วกี่รูป นะครับ กลับมาทางด้านล่าง ปุ่มนี้คือปุ่มสำหรับกด ใช้ในการหมุนฟิล์มกลับ ตรงนี้เป็นที่ใส่แบตเตอรี่ นะครับ ต้องใช้ 2 นิ้วหมุน นะครับ จะเป็น ถ่านตอนนี้นี่เราสามารถใช้ LR44 ได้นะครับถ้า หมุนไม่ออก ก็หาอะไรแหลมๆมาใส่ในรูแล้วหมุน นะครับ แกะออกแล้วก็ปิด ตัวนี้ก็คือ ตัว เปิดระบบวัดแสง BC แบตเตอรี่เช็คปิดระบบแล้ว on เปิดระบบวัดแสง นะครับ แต่แล้วด้านหลัง อันนี้จะเป็นของรุ่นเก่าจะเป็นการเทียบระหว่าง ASA กับ DIN ปัจจุบันนี้เราจะใช้แต่ ASA เท่านั้นนะครับ แต่แล้วเปิดดูข้างใน จะเป็นชัตเตอร์ม่าน นะครับ เป็นผ้าใบ วิธีการใส่ฟิล์ม ง่าย ใส่ฟิล์มเข้าไป ยกขาขึ้นมา เอาฟิล์มเข้ามาใส่ นะครับ ให้อยู่ในแกนแล้วก็ ร่องฟิล์มรูฟิล์มอยู่ตรงหนำเตยขึ้นชัตเตอร์ก่อน นี้ใส่ไม่ดี ใส่ให้เหลือนิดนึง นะครับขึ้นชัตเตอร์ นะครับให้หนำเตยอยู่ตอนร่อง กด ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ฟิล์มเดินแล้ว อันนี้ ถ้าจะดูว่า ฟิล์ม นะครับ ใส่แล้วไม่หลุดก็คือดูปุ่มที่กรอฟิล์มกลับ นะครับจะหมุนตามเวลาขึ้นชัตเตอร์ วิธีการกรอฟิล์มก็กดปุ่ม ยกคันขึ้นมาหมุน นะครับ ดึงออก ได้ฟิล์มมาแล้ว นะครับ กล้องตัวนี้ นะครับที่ได้มานี้ระบบวัดแสงไม่ทำงานเพราะอายุมันก็หลายสิบปี40กว่าปีนะครับ แต่ว่าเราสามารถจะถ่ายได้โดยใช้เครื่องวัดแสงหรือใช้ แอปพลิเคชันวัดแสงในมือถือได้ นะครับ เดี๋ยวต่อจากนี้ไปจะเป็นภาพตัวอย่าง นะครับที่ใช้ Kodak Gold 200 กับกล้อง SRT Super Lens 135 F ที่ F สูงสุดที่ 2.8 นะครับ เดี๋ยวเคยชมนะครับ ขอบคุณครับ